ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี พี่ๆนานาทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็กลับมาพบกับ กระผมเซียนโป้นะครับผม ในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม โดยกระผมเซียนโป้เองครับผมวันนี้ก็เวลาก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับผม ก็ออกมาสำรวจป่าหลังบ้านดูนะครับผม หลังจากที่ฝนตกไป สองสาม วันติดนะครับผม ก็ไม่รู้จะมีอะไรให้เก็บให้หาบ้างหรือเปล่าครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะครับผมในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้เซียนโป้ก็พามาอยู่ อยู่ป่าหลังบ้านนี่นะครับผมไม่ไปไหนครับผมวันนี้ ก็มาดู เห็ดหอบนะครับผมก็มาดูเห็ดหอบเห็ดลูกหรือเห็ดเผาะอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับผมหลังจากที่ว่า เดินมาก็สักพักนึงแล้วสักพักใหญ่ๆครับผม ก็ยังไม่มีวี่แวว ถ้าเกิดยังไม่มีวี่แววประการใด ก็ถือว่ามาชมป่าชมเขาหลังบ้านกันแล้วนะครับผม ก็มาเรื่อยๆนะครับผม ไปชมกันเรื่อยๆนะครับผมนี่นะครับผมบรรยากาศในป่า แต่ก็ยังไม่เจออะไรนะครับผม เดินมาได้สักระยะหนึ่ง ก็ยังเป็นไม่เจออะไร ที่ว่า ลองเคลียร์ดูก่อนนะครับผม ไม่ใช่ครับ เผื่อจะเจอแล้วผมเดินออกมานี่ก็เวลาก็ประมาณห้าโมงกว่าครับผมห้าโมงเย็นนะครับผม ออกมาสำรวจ เผื่อมันจะมีนะครับผม เผื่อมันจะมี ก็ไม่ได้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับผม มาเอาบรรยากาศกันแล้วกัน ป่าข้างบ้านนี่นะครับผมวันนี้ เลาะดูไปเรื่อยครับผม เผื่อจะมีให้เก็บบ้าง ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผม หรือฝนมันเพิ่งตกไปก็ไม่รู้นะครับผม ก็ส่วนมากก็เห็ดเผาะที่ว่าเซียนโป้เจอมาก็ ส่วนมากก็จะเป็นต้นนี้นะครับผม ต้น อ่าเขาเรียกต้นอะไรต้น ต้นเต็งต้นลังนี่นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นต้นแบบนี้นะครับผมที่ว่าเจอเห็ดเผาะ เจอเห็ดลูกเห็ดหอบอะไรประมาณนี้ครับผม เดินออกมาสำรวจเรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้ว่าจะขึ้นวันไหนครับผม เผื่อได้ฟุกได้หากันนะครับผม ก็ยังไม่มีวี่แววนะผมยังไม่มีวี่แววในการขึ้นเลย ปีนี้มันจะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมแต่ที่อื่นเขาขึ้นกันแล้วนะผม ที่นี่ยังไม่ขึ้นเลย ดูก่อน ก็ยังไม่มีเลย วี่แวว ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ โอ้วันนี้เที่ยวเขาทั้งวันเลย เลาะหลังบ้านดู ดูสิ มีรอยแตกตรงไหนบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นมีรอยแตกก็แสดงว่ามีเห็ดนะครับผม ถ้าเกิดฝนตกใหม่ๆอย่างนี้ถ้ามีรอยแตกนี่มีเห็ดแน่นอนครับผม ก็ยังไม่เจอครับผม สรุปว่าวันนี้มาฟรีหลังบ้านนะผมมาฟรี เดินฟรีครับผมวันนี้ ก็ไปเรื่อยๆแล้วผมคลิปนี้ก็ไปเรื่อยๆอาจจะถ่ายไม่ได้เห็นหน้านะผมคลิปนี้ ก็ว่าเห็นหน้าคงจะเบื่อแล้วครับผมเห็นหน้าเซียนโป้คงจะเบื่อแล้ว มาป่ามาเขาแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับผม มากกว่านี้ ก็หาอยู่หากินตามสไตล์เซียนโป้แล้วผมก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับผม บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับผม มันก็ที่ที่สวยครับผมที่เหมาะ เหมาะแก่การขึ้นมากเลยแต่ไม่ขึ้นนะผมที่เหมาะแก่การ เห็ด เห็ดขึ้นหน้า สวยครับผมที่สวย ที่สมควรเห็ดจะขึ้นก็จะเป็นชุ่มๆแบบนี้ครับผม ป่าเขาแบบนี้น่าจะขึ้นนะผมแต่มันไม่ขึ้น ดินก็ชุ่มนะครับผม ดินชุ่มต้นไม้ก็สวย ดูนะผมต้นไม้นี่เรียงรายสวยงามนะครับผม ปกติมันเคยขึ้นนะผม ขึ้นทุกปีนะผมป่านี้ แต่อาจจะขึ้นล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม มันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะครับผม บางทีฝนอาจจะตกช้า บางทีฝนอาจจะตกไวเป็นบางปีนะครับผม อาจจะปรับเปลี่ยน ไปบ้างตามกาลเวลา ก็บางทีก็เซียนโป้เคยได้วันนี้ก็มาดูวันนี้เซียนโป้เคยได้สองสามวันก็เคยไปดูสองสามวันอะไรประมาณนี้ครับผม ก็บางทีอาจจะตกช้าตกเร็วก็ อาจจะเป็นไปได้ครับผม ตามฝนตามฤดูกาล ของเขานะครับผม วันนี้ก็คงจะไม่หมานนะครับผม ไปเขามาวันนี้ก็ได้อีลอกมาสองสามก้านนะครับผม ก็ไม่น่าจะหมาน ก็ไม่น่าจะหมานครับผม เพราะว่าก็การหาอยู่หากินตามธรรมชาติก็มีหมานบ้างไม่หมานบ้างก็ธรรมดานะครับผม แต่คลิปนี้ไม่ได้เห็นหน้าเพราะว่าคงจะเบื่อหน้าดู ก็เลยไม่ได้ถ่ายเห็นหน้าติดๆ โอ้ยไม่มีครับผม มาฟรีเดินฟรีเลยคลิปนี้ มาฟรีเดินฟรีไป หาอะไรก็บ่ได้เนาะช่วงนี้ คงจะทำงานน่าจะได้อยู่ทำงานครับ <laughs> อยู่กินลำบากน่าดู เอ้ยอันนี้ล่ะ อันนี้นะมันใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ครับผม คงจะฟรีนะผมวันนี้ คงจะฟลาว ฟรีหรือฟาวอะไรประมาณนี้ครับผม <laughs> ดูอาการแล้วไม่น่า ก็มาแล้วครับผมก็เลยเดินดูให้ทั่วเลยไหนๆก็มาแล้วครับผม ไหนๆเซียนโป้ก็มาแล้วก็เดินดูให้รอบไปเลย เพื่อมันจะมีสัก เม็ดสองเม็ดให้หายข้องใจครับผมไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผม เพื่อจะมีสักเม็ดสองเม็ดให้หายข้องใจถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นนะผมไม่มีก็ตามนั้น ถ้ามีก็ดีใจถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผม ถือว่ามาเที่ยวเอาบรรยากาศเลยคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็จะกลับแล้วครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนทุกท่านด้วยกลางป่าเลยครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ